สวัสดีครับ นี่คือ insight News เล่าข่าวการเมือง ชลน่าน-อนุทินแยกเดินหาเสียงสมาชิกวุฒิสภาที่ไม่เห็นด้วยในการโหวตให้พิธาเป็นนายกมาสนับสนุนเศรษฐา วันที่ สี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผู้สื่อข่าวรายงานว่าการประชุมรัฐสภาเพื่อพิจารณาร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญมาตรา สองร้อยเจ็ดสิบสอง โดยมีรายงานว่านายแพทย์ชลน่านศรีแก้วหัวหน้าพรรคเพื่อไทยในฐานะพรรคแกนนำจัดตั้งรัฐบาลมีการเดินเข้าไปทักทายพูดคุยกับสมาชิกวุฒิสภาหรือสวที่เคยลงมติไม่เห็นชอบให้นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าและแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีพรรคก้าวไกลเป็นนายกรัฐมนตรี เนื่องจากนโยบายการแก้ไขประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง ของพรรคก้าวไกลอาทิคุณหญิงแพทย์หญิงพรทิพย์โรจนสุนันท์นายคำนูนสิทธิสมานนางกาญจนารัตน์ลีวิโรจน์โดยคาดว่าน่าจะมีการพูดคุยเพื่อขอเสียงสนับสนุนให้นายเศรษฐาทวีสินแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีพรรคเพื่อไทยในการประชุมรัฐสภาเพื่อเลือกนายกรัฐมนตรีครั้งต่อไป ขณะที่ด้านพรรคภูมิใจไทยนำโดย นายอนุทินชาญวีรกูลหัวหน้าพรรค และนายชาดาไทยเศรษฐ์สสอุทัยธานีรองหัวหน้าพรรคก็มีการเดินพบปะพูดคุยกับสวระหว่างการประชุมรัฐสภาเช่นเดียวกันขอขอบคุณข้อมูลจากเนชั่นออนไลน์ อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับขอบคุณครับ